สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันพฤหัสนี้มีมาฝาก สอง อี พี สอง ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง วิเซล่ากับสปอร์ติ้งลิสบอน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป วิเซล่ากับสปอร์ติ้งลิสบอน ศึกซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสแข่งขันกันตอนตีสามสี่สิบห้า สปอร์ติ้งลิสบอนต่อลูกครึ่งลบห้า วิเซล่าเป็นทีมรองบ๊วยอันดับที่ สิบเจ็ด มีอยู่ สิบสาม คะแนน สปอร์ติ้งลิสบอนเป็นทีมจ่าฝูงมีอยู่ สี่สิบสาม คะแนน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทีมลุ้นหนีตกชั้น ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง กำไร หนึ่ง เกม เจ๊า สอง เกม ขาดทุน สอง เกม ส่วน สปอร์ติ้งลิสบอน ทีมลุ้นแชมป์ลีก ชนะมา ห้า เกมติด กำไร สาม เกม ขาดทุน สอง เกม ในขณะที่การเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุด เป็น สปอร์ติ้งลิสบอน เอาชนะไปได้ทั้งหมด ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย ไว้เนื้อเชื่อใจ สปอร์ติ้งลิสบอน ปรับราคาลดลง สี่ต่อหนึ่ง ในขณะที่โอกาสเสมอปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด โอกาสของวิเซล่าปรับขึ้น สี่ ลดลง หนึ่ง พูเลือก สปอร์ติ้งลิสบอน แฮนดิแคปในราคาลูกครึ่ง เจ้าก็เลือกทีมเยือนบอลต่อปรับราคาลดลงหมดเลย ห้ารายครบถ้วน ส่วนช่องบอลจะมาก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย ห้ารายครบถ้วน เพราะนั้นคู่นี้แม้จะเป็นบอลนอกบ้านไปต่อในบ้านและต่อราคาแพงด้วย แต่ด้วยพูด้วยแฮนดิแคปด้วยข้อมูลพื้นฐาน ยังไงก็ต้องตามจ่าฝูง สปอร์ติ้งลิสบอนไปก่อนครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด สิบ ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สองใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ อยู่ต่อ สปอร์ติ้งลิสบอน ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ